ว้า สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้เอาของเล่นชิ้นใหม่มาให้ตุลาเล่นอีกแล้วนะคะ บ่รู้จะแตกแน่ค่ะ ตอนนี้เป็นล้อรถนะคะ แต่ว่ายังไม่กล้าเล่นเลยนะคะ กลัวทุกอย่างนะคะ ตุลา วันนี้เอาล้อรถมาให้ทดลองให้เล่นนะคะ แม่วันดีเตะทิ้งไปหนึ่งรอบแล้วนะคะ เอาละกล้าเล่นบ่นี่ สำรวจเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ของเล่นชิ้นใหม่อีกแล้ว อันนี้บลูแตกแน่ค่ะ เล่นเท่าไหร่ก็ไม่แตกแน่ๆ เนี่ยเนี่ยอีกแล้ว อีกแล้ว ยังไม่กล้าอีกแล้ว ถามพี่ก่อนนะว่าคือหยัง ถามพี่มีนาก่อน เล่นได้บ่ดิ ดูนะคะ ไม่กล้าอีกแล้วนะคะ ขนาดรอรถได้นี่ อ่ะดมดูก่อน คือหยังวะ แนวแปลกๆอีกแล้ว มือนี้ของแปลกอีกแล้ว กล้าเล่นไหมเนาะ เอา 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 โยนเข้าไปครั้งแรกแม่วันดีเตะทิ้งเลยนะคะ ยังบอกกล้าอีกแล้วค่ะ โอ้ย ตุลาทุกอย่างกลัวจะเล่นได้นะคะ นางต้องสังเกตการเดินเดินรอบแล้วสังเกตการก่อน เล่นได้บ่เนาะถามแม่ก่อนนะ แม่ให้เล่นบ่ ถามแม่ก่อนให้เล่นได้ไหม เอา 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 มาแล้ว มาแล้ว เล่นดีบ่เนาะเล่นดีบ่เนาะ คือหยังนี่ คือหยัง ตุลาก็ยังเป็นตุลาเหมือนเดิมนะคะ ไม่กล้าเล่น เอาละ เอาละ โยนเข้าไปครั้งแรกห้องจากเลย ฮะ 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 คือหยังวะ ถามแม่ก่อน ถามแม่ก่อน พี่มีนาจ้องแล้วนะคะ พี่มีนาจะเอาอย่างเดียวเลย ให้น้องเล่นก่อน ให้น้องกล้าก่อน
แล้วก็น้องค่ะ
น้องกำลังเล่นอยู่ กำลังอยู่ มันแปลกๆ เล่นหยังเนาะ มันคือหยังเนาะนี่ อืม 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 จิกล้าเล่นกับบ่กล้า เอา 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 จะกล้าเล่นก็ไม่กล้านะคะ ยังกล้ากล้ากลัวๆอยู่เลย เอา ดูดูพี่มีนา พี่มีนาจ้องแล้วนะคะ ถามแม่ก่อนนะเล่นได้บ่ติ โยนเข้าไปครั้งแรกแม่วันดีเตะทิ้งเลยนะคะ สังเกตการณ์ก่อน เล่นได้บ่ติ ดูพี่มีนาจะเอาแล้วนะคะ พี่มีนาจะเอาอย่างเดียวเลย เล่นได้บ่ได้บ่เกี่ยวค่ะ พี่มีนาจะเอาอย่างเดียวเลยนะคะ เนี่ยเนี่ยตัวเล็ก เล่นดีบ่เนาะเล่นได้บ่เนาะมันคือตัวอีหยังวะ คือตัวหยังเนาะ ตุลายังไม่เคยกล้ายังไม่เคยเล่นล้อรถเลยนะคะ อันนี้ครั้งแรกของเขาเลยที่มาให้เล่น เขายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นอะไร มาอย่าง สังเกตการโดนเทจะเล่นแต่ละอย่างนี่เอาจนแตกจนมุนจนค่อยกล้าเล่นต้องให้พี่พาเล่นบ่ ถ้าพี่มีนาเล่นก็จักสิโยนไปใส่ละบัดเทีเหนียว สังเกตการโดนแท้
ไอ้ตุลาตุลาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปเล่นติล่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
สังเกตการโดนคัก อือเป่าออกก่อน ดูนะคะ คุณพี่มีนายืดจะเอาแล้วไปหาพี่แล้วเร็วพี่ยืดจะเอาแล้วคุณโอ้พี่แย่งซะเนาะ พี่แย่งก่อนซะเนาะ ยังบ่ทันกล้าเล่นเอาเอา เอาเอาอุ้ยอุ้ยคือดินได้ ตัวอีหยังเนาะคือดินได้ โอ้ย มื้อนี้สิได้เล่นอีกบ่เนาะนี่เนาะ ตุ๊กตาล้มลุกสามวันนะคะถึงกล้าเล่นเนี่ยอันนี้วันแรกยังถือว่ายังดีนะตุลากล้าสัมผัส ถามแม่ก่อนเล่นได้บ่แม่เล่นได้บ่มันคืออิหยัง แม่เล่นได้บ่ ต้องปรึกษาแม่ก่อนนะคะแม่ให้เล่นไหม ถ้าโยนไปหาพี่มีนานี่ก็เซ็ตเลยแล้ว ปรึกษาแม่แล้วเอาเอาเอาเล่นเลย เล่นเลย ดูนะคะ โอ้ยกว่าจะเล่นได้แต่ละอย่างนะ นางต้องสังเกตการอย่างมากมากเลย จดจดจ้องจ้องอยู่นั่นละเอา เฮ้ยง่วงหน่อยฟัดไปฟัดมานี่ ดูดูดู อยากเล่นอยู่นะคะแต่ว่ายังกล้ากล้ากลัวๆอยู่ไม่รู้ว่าคืออะไร ไปปรึกษาแม่มาแล้วแม่ให้เล่นได้ค่ะ ถ้าแม่วันดีไม่ให้เล่นแม่วันดีจะเตะทิ้งเลยนะคะอันนี้ไม่เตะ แสดงว่าให้เล่นได้ เอาเอาเอา เอาดึงไปหาพี่จะไปให้พี่พาเล่นแท้เลย ดูนะคะ ดึงไปหาพี่แล้วจะให้พี่พาเล่นแน่ๆเลย เนี่ยเริ่มดึงไปหาพี่แล้ว จะไปถามพี่ที่เล่นได้บ่ จะดึงไปหาพี่นะคะ เดี๋ยวไปให้พี่เล่นเอา ดึงไปพี่พาเล่นก็ได้ไป ดึงไปหาพี่เร็ว ปรึกษาพี่แล้วเอาพี่บอกให้ดึงไปให้เอาดึงไป ดึงไปให้พี่พุ่น <laughs> บ่กล้าเล่นก็ดึงไปหาพี่ให้พี่พาเล่น เอายังยังยังไม่กล้าอีกเอาเอา อยากเล่นอยู่ค่ะ แต่ยังไม่กล้าเล่นนะคะ ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ถอยดึงถอยไปหาพี่ให้พี่เล่นพาเล่นน่ะแน่ว่าแล้ว ดึงไปหาพี่ค่ะ ให้พี่พาเล่น นานเรียบร้อยพี่มีนาเอาไปเล่นแล้ว ตุลาไม่กล้าเล่นนะคะ ดึงไปให้พี่พาเล่นอีกต่างหากบ่รู้วิธีเล่น ต้องเป็นพี่มีนาอย่างเดียวเลยเรื่องนี้ <laughs> พี่มีนานี่สุดยอด ดูพี่มีนาเล่น โอ้ค่ะค่ะ ถ้าเห็นพี่กล้าเล่นแล้วน้องก็จะกล้าเล่นตามนะคะ ทีนี้ มีการดึงไปให้พี่เล่นอีกค่ะ ฉลาดอยู่ ดูนะคะ สังเกตการนี่ อยู่สังเกตการอยู่ตรงนี้นะคะ สังเกตการว่าพี่จะเล่นยังไง ตุลาไม่กล้าเล่น <laughs> ดึงไปให้พี่พาเล่นค่ะ ดึงไปให้พี่มีนาพาเล่นก่อนนะคะ ไม่รู้ว่าจะเล่นยังไง ต้องให้พี่พาเล่น เนี่ยยืนสังเกตการอยู่ ถ้าพี่พาเล่นแล้วก็สิกล้าเล่นได้ที่นี่นะ พี่พาเล่นแล้วค่ะ เตะเขามาให้น้องเล่นแล้วเมื่อกี้ พี่มีนาสอนก่อนนะคะ ให้พี่มีนาพาเล่นก่อน พาน้องเล่นติมีนา ปล่อยลงมาให้น้องเล่นติล่ะ ตุลายังไม่กล้าเล่นนะคะ พี่มีนาสอน โอ้ยแต่พี่มีนาสอนแต่ละอย่างนี่บ่เหลือ ตุลาสังเกตการไปก่อน เอามาให้น้องเล่นแน่เร็ว โยนเขามาให้น้อง มีนาเอาเขามาให้น้องเร็วๆเร็ว รอจังหวะเล่นอยู่นะคะ ยังจดจดจ้องจ้องอยู่ว่าเขาเล่นจังได รอรอพี่สิโยนลงมาให้ เอาเอาเอาอะไรกันยำใหญ่เลย บริหารแขวติมีนา หืม เอามาให้น้องเล่นเนี่ย เนี่ยตุลายังรอจังหวะอยู่นะคะ นางยังบ่กล้าเล่นค่ะ ดึงมาให้พี่เล่นก่อนให้พี่พาเล่นก่อน บึงบึงบึงพี่ก็เล่นซะเหลือเกิน ตุลารอจังหวะ ปึ้ง <laughs> ฟาดใส่หัวน้องซะเนาะ เอามาให้ตุลาเล่นบัดทีนี้ โยนมาให้น้องติล่ะน้องสิได้เล่น ตุลายังกล้าๆกลัวๆอยู่นะคะเอาไปให้พี่มีนาพาเล่นก่อน เจ้าของยังไม่ถึงคิวเล่นค่ะรอจังหวะให้พี่โยนกลับมา ดูพี่มีนา เออ โยนมาให้น้องโยนมาให้น้อง เอามาให้ตุลาเล่นเบิ่งที่นี่ตุลาสิกล้าเล่นบ่ โยนเข้ามาพี่ พี่มีนาพาเล่นแล้วนะคะต่อไปดูตุลานะคะว่าตุลาจะกล้าเล่นไหม ดูตุลาก่อนนะคะ
ตุลาเอาตุลา
เอาโยนไปไกลแต่ที่เหนียว ไปโยนมาใหม่ไกลโพดไปบ่ถึง เดี๋ยวย่อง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 แล้วเอาเอาเอา เอาเอาเอาย่านซะล่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะเดี๋ยวมีต่อคลิปหน้านะคะว่าตุลาจะกล้าเล่นไหม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะกราบสวัสดีค่ะ